ค่ะรับหน้าที่เป็น พิธีกรในวันนี้นะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไปค่ะ ค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะจากชมรมบำนาญการศึกษานะคะทางโรงเรียนก็รู้สึก ดีใจนะคะแล้วก็ ยินดีมากๆนะคะที่ท่านได้มาเยือนนะคะที่โรงเรียนวัดนาหม่อมนะคะซึ่งโรงเรียนวัดนาหม่อมนะคะปัจจุบันก็มีนักเรียนจำนวน 14 คนนะคะ ซึ่งภูมิหลังนะคะของลูกๆนักเรียนเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ ยากจนพิเศษนะคะ เด็กๆก็ดีใจนะคะที่ท่านมาในวันนี้นะคะเดี๋ยว ขออนุญาต เรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะ สุวัฒนชัยทองจินดานะคะมาจุดธูปเทียนนะคะบูชาโต๊ะหมู่พระรัตนตรัยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ